กับ The Little Mermaid ของเรานะคะ ในช่วงนี้เนี่ยนะคะเป็นรอบที่
สวัสดีค่ะ
สี่ แล้วค่ะสำหรับกิจกรรมงานของเรากับ
จากช่องไทยแชร์สตอรี่นะคะ
The Little Meowmaid นะคะ ที่ศูนย์การค้า The Mall Lifestore บางแคแห่งนี้เลยค่ะ ไหนใครมารอดูนางเงือกแสนสวยบ้างเอ่ยโอ้โห เยอะมากๆ ไหนใครดูตั้งแต่รอบเมื่อกี้บ้าง มีไหมมีเหรอคะโอ้โห ยังอยู่อย่างเหนียวแน่นนะคะ เพราะฉะนั้นในรอบนี้นะคะ เป็นรอบสุดท้ายแล้ว ให้น้องๆทุกคนแล้วก็ผู้ปกครองทุกคนนะคะ ตั้งตารอกันได้เลย แล้วก็เตรียมโทรศัพท์มือถือให้พร้อม ห้ามเมมเต็มเด็ดขาดนะคะ เช็ดหน้าจอกล้องด้วย เช็ดหลังกล้องนะ เดี๋ยวมันจะมัวนะคะ เพราะว่าเวลาพี่นางเงือกเขาออกมาเขาจะมีการว่ายสวยๆ มีตีลังกา มีม้วนตัว มีดอกกุหลาบมาด้วย แล้วก็มีทำรูปหัวใจ เพราะฉะนั้นเตรียมกล้องดีๆ จับตารอได้เลยนะคะ แล้วก็ในการรับชมค่ะ เราอนุโลมให้น้องๆนั่งด้านหน้าได้นะคะ มานั่งข้างหน้าได้เลยค่ะ จะได้เห็นชัดค่ะ ตัวเล็กๆ มานั่งด้านหน้าได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ ไม่โอเค ไม่ต้องขยับระยะข้างหน้าตรงกลางได้เลยค่ะ
เราเป็นเราเราสวมรอยเป็นเด็ก เราสวมรอยเป็นเด็ก
นั่งข้างหน้าตรงนี้ได้เลยค่ะ ขยับมาตรงกลางได้เลยนะคะ โอเค ขยับเข้าไปในโซนนี้ค่ะ โซนนี้ค่ะ โอเค โอเค โซนนี้นะคะ อ่ะ
สวมรอยเป็นเด็ก เราสวมรอยเป็นเด็ก
นั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว และเดี๋ยวพี่ติ๊ต่ายจะอธิบายกติกาในการรับชม และก็ในการถ่ายภาพไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะในช่วงเวลาเราชมการแสดงนะคะ อันนี้เราจะอนุโลมนะคะให้นั่งแบบนี้ แต่ว่าหลังจากจบการแสดงโชว์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะให้ทุกคนค่ะได้ถ่ายรูปกับพี่นางเงือกบริเวณด้านหน้าตู้ปลาแบบนี้ แต่ว่าเราจะไม่ให้ทุกคนเข้ามาพร้อมกันนะคะ เราจะมีกติกาคือ เดี๋ยวจะมีทางพี่ๆทีมงานค่ะ คอยจัดคิวอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะ ในการเข้ามาถ่ายรูปเราจะให้ทุกคนทั้งคุณแม่ และก็ผู้ปกครองรวมถึงน้องๆ เข้ามาเป็นจอยกรุ๊ปเดียวกัน เข้ามาทีเดียวประมาณ สี่ถึงห้า คน ยืนเรียงได้เลย ถ้าใครตัวสูงให้ย่อตัวลงมานะคะ จะได้เห็นพี่นางเงือกชัดเจนในการถ่ายรูป หรือว่าถ้าเกิดว่าผู้ปกครองท่านไหนนะคะที่อยากจะแค่ส่งน้องๆเข้ามาถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ
ให้น้องๆรอต่อคิวได้เลย เดี๋ยวมีพี่สตาฟทีมงานช่วยดูแลพาน้องๆเดินเป็นแถวมาเพื่อถ่ายรูปตรงนี้ ส่วนผู้ปกครองค่ะ จุดที่ถ่ายรูปสวยที่สุดค่ะ จะอยู่ด้านหลังเส้นที่ที่เราได้กั้นเอาไว้เมื่อกี้นี้นะคะ หรือจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ก็ได้ อันนี้พอยต์ตรงนี้จะสวยที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้ปกครองท่านไหนอยากจะถ่ายรูปกับน้องๆอยู่ด้านหลังได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดอยากจะถ่ายกับน้องๆด้วย คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกถ่ายเป็นครอบครัวฝากสตาฟถ่ายได้นะคะ สามารถส่งโทรศัพท์มือถือฝากได้เลย และก็เวลา ก่อนที่จะถ่ายรูปเนี่ยน้องๆที่นั่งตรงนี้นะคะก็ให้ขยับเข้าไปด้านในเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาเราถ่ายรูปอยู่ตรงกลางค่ะแล้วคนที่เป็นคนตากล้องถ่ายรูปเขาจะต้องหันหลังอยู่แล้วถูกไหมคะเวลาเขาหันหลังเขาอาจจะถอยหลังไปและอาจจะเหยียบน้องๆหรือว่าโดนตัวน้องๆได้ก่อให้เกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นแล้วตอนที่ดูจบเสร็จเรียบร้อยแล้วให้น้องๆทุกคนที่นั่งด้านหน้านี้ลุกขึ้นไปหาผู้ปกครองหรือว่าขยับเข้าไปด้านในแล้วก็สามารถต่อแถวรอถ่ายรูปได้เลยนะคะแล้วก็ข้างหน้าน้องๆทุกคนค่ะให้นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ไม่ยืนลุกขึ้นนะคะในระหว่างที่มีการแสดงโชว์ของเราอยู่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเวลาเราลุกขึ้นยืนปุ๊บทุกคนข้างหลังมองเห็นไหมคะไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นแล้วนั่งเป็นระเบียบน่ารักแบบนี้ได้เลยรอชมการแสดงได้นะคะใครอยากจะโบกมือแบบนี้ให้กับพี่นางเงือกก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวพี่นางเงือกเขาจะออกมาไหว้แล้วก็โบกมือให้กับน้องๆมีการเป่าฟองออกมานะคะเพื่อที่จะทักทายน้องๆด้วยเพราะฉะนั้นรอเตรียมตัวให้ดีใครนั่งข้างหน้าโอ้โหเห็นเต็มเต็มตาแน่นอนค่ะสำหรับในรอบสุดท้ายนี้นะคะเอาละค่ะบอกกติกาอย่างชัดเจนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น
อ๋อ ค่ะ ๆ
ตอนนี้พี่นางเงือกเตรียมตัว standby เรียบร้อยแล้วไหนใครอยากชมพี่นางเงือกขอเสียงดังๆหน่อยแล้
เย
วโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ทุกคนค่ะไปพบกับการแสดงโชว์ของเรากับ
้
The Little Mermaid Show ได้เลยค่ะ
ว้า
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนางเงือกแสนสวยของเราด้วยค่ะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ และก็ต่อไปค่ะ เราจะให้ทุกคนได้ทำการถ่ายรูปแต่ตอนนี้ให้ทุกคนนั่งอยู่กับที่ก่อน ให้พี่นางเงือกของเราค่ะ ได้เอ่อว่ายน้ำโชว์สักครู่หนึ่งเผื่อใครอยากจะถ่ายรูปอะไร แต่ตอนนี้สามารถต่อคิวด้านนู้นได้ ส่วนน้องๆที่นั่งอยู่บริเวณด้านหน้านี้นะคะ อย่างที่พี่ต่างบอกไปค่ะ รบกวนขยับเข้าไปข้างในหรือไปหาคุณพ่อคุณแม่ก่อนได้เลยค่ะ เพื่อที่จะไปเตรียมตัวถ่ายรูป standby ด้านฝั่งด้านนู้นนะคะ โอเค เดี๋ยวให้น้องๆนะคะ ได้ไปหาคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะ หาคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยู่ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆได้มาถ่ายรูปไปพร้อมๆกันค่ะ จะถ่ายแบบกรุ๊ป สี่ถึงห้า คนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ดูน้องๆด้วยนะคะ ดูน้องๆด้วยนะ เผื่อน้องๆวิ่งไปหาไม่เจอค่ะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนั่งอยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะ นั่งรอก่อนได้เลย ได้ถ่ายทุกคนแน่นอนค่ะ ได้ถ่ายทุกคนแน่นอนนะคะ นั่งรอได้เลยค่ะ โอเค ตอนนี้ให้ทุกคนนั่งรออยู่ประจำที่ก่อนนะคะ รอความพร้อม รอความเรียบร้อย และเดี๋ยวเราจะเรียกทีละกลุ่มนะคะในการถ่ายนะคะ
นี่เราก็
เราจะดูนะคะเมื่อพี่นางเงือกลงมาปุ๊บ
จะมีเด็กๆนี่
และทุกคนเนี่ยนะคะ ยืนเรียงเรียบร้อยแล้วจะนับ หนึ่ง
ป่ะ
สองสามเป็นอันเสร็จเรียบร้อยภายใน
ออกตรงนี้เลยก็ได้
สาม วิที่เราได้นับไปนะคะ
นี่เขาก็
และก็ท่านไหนนะคะที่กลัวถ่ายไม่ทันค่ะ วิดีโอไปได้เลยนะคะ กดวิดีโอก่อนได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวไป snapshot กันก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนใครค่ะที่กำลังต่อแถวอยู่รอแป๊บหนึ่งนะ เราจะเข้ามาเป็นกรุ๊ปค่ะ หลังจากถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วมีโชว์อีกหนึ่งรอบนะคะ จากพี่นางเงือกแสนสวยของเราค่ะ ก่อนที่จะจบปิดงานของเรานี้นะคะ และนอกจากจบการโชว์แล้วเราจะมีการแสดงโชว์สุดพิเศษนะคะ จากอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ เป็นการแสดงโชว์ดนตรีนะคะ จากทางด้านของอีกหนึ่งสถาบันของเรากับ WePlay นั่นเองค่ะ เอาล่ะตอนนี้เซตที่หนึ่งถ้าพร้อมแล้วเดินเข้ามาด้านในได้เลยค่ะ โอเคมาค่ะ เซตที่หนึ่งเตรียมตัวค่ะ ผู้ปกครองถ่ายรูปหรือว่าถ่ายด้วยอย่าลืมยื่นโทรศัพท์ด้วยนะคะปักโอเคค่ะ ด้านหน้านั่งลงได้เลย น้องๆ standby ยืนรอนะคะ มองกล้องไว้นะ มองกล้องไว้ โอเค พร้อมนะหนึ่ง
สามพอพวกเขาไปเบอร์สามมุดเข้าไปถ่ายตรงนี้ขอให้เขาไปอยู่
สอง สามค่ะ เรียบร้อย โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้ว โอ้โห สมใจให้พี่นางเงือกนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้ได้เลยนะคะอ่ะต่อมานะคะ เดี๋ยวรบกวนคุณแม่ด้านหน้าขยับเข้าไปนิดนึงนะคะ เผื่อให้คุณผู้ปกครองท่านอื่นค่ะ ได้มีพื้นที่ถ่ายรูปด้วยนะคะ
ใช่ตอนนี้เขาก็
เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
มีการเอ่อให้กับเด็กๆถ่ายรูปกับ
ขออนุญาตด้วยนะคะ โอเค standby ก่อนนะคะ
Little Meowmaid นะคะ
เดี๋ยวรอความพร้อมนะคะ
เดี๋ยวยังไงแอดจะขอปิดคลิป
โอเค พร้อมนะหนึ่ง สอ ง
The Little Meowmaid
สามค่ะ
นะคะ ตรงนี้ก็ขอให้เด็กๆอ่ะ
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วยังไงกลับมาพบกันใหม่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา ย น่ารักมาก